สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ไก่ V2 จะพาเพื่อนๆมาพบกับทีม4สุมาอี้กันนะครับ ทีมนี้เพื่อนๆขอมานะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมก็ยังคิดว่า ไม่น่ารอดนะครับกับ patch ปัจจุบัน เดี๋ยวนี้ครับ damage มันแรงมากๆอะครับ เขาไม่ได้หวังที่จะฆ่าลูกกระจอกของสุมาอี้นะ เดี๋ยวนี้มันตีสุมาอี้กันตายเลยนะครับทีเดียว เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนกลศึกสักครู่นะคะ พอดีเพิ่งจะรีตัวครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทีมนี้ผมจะเล่นเป็นทีม full จ็อกทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะไม่เปลี่ยนค่ายนะครับ แล้วมันก็จะมีผลกับลูกกระจอกของสุมาอี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูครับ เมื่อพร้อมแล้วเรามาดูความสามารถของตัวสุมาอี้กันนะครับ ตัวสุมาอี้เองจะโจมตีเป็นเวทนะครับ แล้วก็พ่วง damage ทางอ้อมนะครับ อีก 120% ของพลังโจมตีนะครับ ส่วนตอนนี้ผมเล่นค่ายจกนะครับ หลังจากสุมาอี้ skill ก็จะตีธรรมดาด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ การอัพขั้นของสุมาอี้นะครับ แต่ละขั้นส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับลูกกระจอกของเขาทั้งนั้นเลยนะครับ ตัว passive อะครับหยามเจียสรรพสิ่งอะครับ อันเนี้ยคือตัวของลูกกระจอกของเขานะ แล้วไอ้ตัวลูกกระจอกของเขาเนี่ยดันมองข้ามโล่อมตะด้วยก็คือ ต่อให้คุณจะใช้ซุนเกียน มันก็จะตีทะลุไปเลยครับ ใครจะเล่นสุมาอี้อะครับ แนะนำให้ทำ damage ทางอ้อมเยอะๆเลยนะครับสำหรับตัวลูกกระจอกอะครับ มันตีทีเดียวแท้งตายเลยนะครับ ส่วน skill ล่าสัตว์เนี่ยครับมีผลกับตัวลูกกระจอกอย่างมากเลยนะครับ มันคือ HP ของตัวลูกกระจอกนั่นเอง การตายของลูกกระจอกนะครับ เกิดขึ้นได้2แบบคือ 1 สุมาอี้ตายนะครับ และลูกกระจอกก็จะตายด้วย แบบที่2คือล่าสัตว์เหลือ0นะครับ ถ้าเป็น patch ก่อนหน้าเนี่ยครับเขาก็จะจ้องที่จะตีลูกกระจอกมันให้ตายกันนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ถ้าใครเอามาเล่นนะครับเขาตีสุมาอี้ทีเดียวตายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลองดูกันนะครับ แต่ก็ไม่ชัวร์นะว่าวันนี้ผมจะไหวหรือเปล่า วันนี้ผมจะไม่ตีคนเดิมนะครับ ผมเบื่อถงหยวนแล้วครับ แรงกันจริงๆเซิร์ฟเวอร์นี้ ผมได้เหยื่อรายใหม่แล้วครับ ทีมลิปโป้ครับ มาลองตีนายขจรกัน ฝั่งผมจะได้เปิดก่อนนะครับ โอ้แรงเหมือนกันนะครับทีเดียวตายเลย ตอนนี้ค่าล่าสัตว์เท่ากับ3นะครับเท่ากับว่าโดนตีได้3ทีนะครับลูกกระจอกผมจะตาย เมื่อกี้เราโดนลิปโป้ตีไปนะครับตอนนี้เหลือ2แล้ว และทุกครั้งนะครับที่ขุนพลฝ่ายศัตรูนะครับโจมตีเราลูกกระจอกของเราก็จะไปตีคนที่โจมตีนะครับ เป็นอีกหนึ่งขุนพลนะครับที่เล่นด้วยและปวดตับมากๆเลยครับคือลูกกระจอกมันตีแรงอะครับ damage ทางอ้อมมันสูง และทุกครั้งที่ลูกกระจอกเราอะครับไปฆ่าฝั่งศัตรูได้อะค่าล่าสัตว์ก็จะเพิ่ม1แต้มนะ และฝั่งเราอะครับออก damage ไปหรือทำ skill ไปอะครับ ก็จะเพิ่มค่าล่าสัตว์ให้ลูกกระจอกเหมือนกันนะครับ วิธีการที่เราจะฆ่าลูกกระจอกอะครับมันอาจจะดูยากเนาะวิธีการที่ง่ายที่สุดอะครับคือการฆ่าสุมาอี้มันไปเลย เนี่ยครับเห็นไหมครับมันตีทีละหนึ่งนะครับแต่ damage ทางอ้อมมันสูงมากแทงตายเลยนะครับทีเดียว ตัวสุมาอี้เองก็ไม่ใช่ว่าจะตีเบานะครับมันตีแรงมากนะครับ แต่ที่ทีม beta ต้องถอดสุมาอี้ออกเพราะว่ามันมีตัวใหม่ที่ทำ damage ได้ดีกว่านะครับแล้วก็ไป combo กับตัวลิปโป้ซึ่งตัวลิปโป้เองมันก็แรงอยู่แล้วอะครับ ลิปโป้เองเป็นตัวที่ damage ทางอ้อมสูงที่สุดในเกมตอนนี้เลยนะครับ แต่คนที่จะเล่นสุมาอี้อะครับก็ถือว่าเล่นได้นะไม่ได้แย่เท่าไหร่ สำหรับคนที่จะเล่นสุมาอี้นะครับทีม3ทีม4อะครับต้องเผื่อใจไว้นิดนึงนะว่าตอนเริ่มต้นนะครับเลือดมันจะน้อยค่าล่าสัตว์มันจะน้อยตามทีมของเรา มันจะไม่เหมือนทีม8ครับที่ลงอยู่ในทีมหลัก6ตัวแล้วค่าล่าสัตว์ของตัวลูกกระจอกอะครับสตาร์ทมาจะอยู่ที่5แต้ม ก็จบกันไปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมจะลองให้อีกรอบนึงซึ่งรอบเนี่ยผมจะไม่ใช้ค่ายจก ผมจะใช้สุมาอี้และเคาทูเป็นค่ายหั่นนะครับ2ตัวแล้วก็เตียวหุย2ตัวเป็นค่ายจกนะครับ
เตียวหุยแห่งหยานอย่าหวังจะคิดกองทหารนับหมื่นข้าก็พร้อมที่จะฝ่าฟัน
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะครับว่าตอนนี้ค่าล่าสัตว์เราจะอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะเนี่ยครับเพื่อนๆค่าล่าสัตว์มีอยู่แค่1แต้มนะครับถ้าลิปโป้เขาสวนกลับมานี่คือลูกกระจอกผมแตกเลยนะครับ อ่ะเนี่ยครับลิปโป้เขาแตกแล้ว
สลายวิญญาณ
สวนกลับมาปุ๊บลูกกระจอกผมแตกเลยทีเดียว
ไฟสลายวิญญาณ
จริงๆจัดทีมสุมาอี้อะครับมันก็เล่นยากพอสมควรนะไม่ใช่ว่าใส่ตัวอะไรลงไปแล้วก็จะเล่นได้นะครับ การที่เราจะเล่นสุมาอี้แล้วไม่หวังพึ่งลูกกระจอกอะครับเอาลงมาแล้วก็ปล่อยให้มันแตกไปอะฮะ เราไปเล่นตัวอื่นดีกว่า แต่ส่วนตัวก็ยังคิดว่าสุมาอี้เป็นตัวที่ดีหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ damage สูงมากๆจริงๆอะครับถ้าสมมติว่าเราจัดทีมดีๆอะสุมาอี้นี่เป็นตัวที่กวนประสาทมากเลยนะครับ ลองเล่นสายถึกดูใบแปลงลด damage ให้เรายืนอยู่ได้นานๆนะครับแล้วก็เคาะสวนไปเรื่อยๆ ลูกกระจอกนี่เป็นตัวที่ counter damage ได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าสมมติว่าตัวหลักเรายืนไม่ไหวอะครับแล้วเราตายเองอะอันเนี้ยมันก็จะพังทั้งทีมเหมือนกัน แต่ลูกกระจอกอะครับไม่ใช่ว่าตายไปแล้วแล้วมันจะจบเลยนะ หลังจากเริ่มรอบใหม่อะครับเริ่ม turn ใหม่มันก็จะแปลงขึ้นมาใหม่ให้แต่ว่าถ้าสมมติว่าค่าล่าสัตว์ของเราน้อยจริงๆอะครับเริ่ม turn ใหม่มาเนี่ยครับเราโดนเคาะทีเดียวมันก็แตกอยู่ดี เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าผมตีเขาแรงมากเลยนะครับและเขาตีผมไม่ตาย อันเนี้ยครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าของเขายังตามตัวผมเยอะอยู่ถ้าของเท่าๆกันนะครับผมแพ้เขาไปแล้วนะครับ
ขุนเขาหนักแน่น ราชสีเมฆแอน ราชสีเมฆแอน
อ่ะเนี่ยครับพอเหลือเท่าเนี้ย เราจะฆ่าแทงยากแล้วเพราะว่าพอสุมาอี้ skill ฝั่งตรงข้ามเขาโจมตีมามันโดนลูกกระจอกเราครับแล้วก็จะแตก
จอมสังสารทั่วสารทิศ ขุนเขาหนักแน่น
เนี่ยครับโดนทีเดียวแล้วแตกเลย เอาจริงๆอะครับถ้า damage สุมาอี้ทางอ้อมไม่เยอะจริงอะครับมันฆ่าแทงยากมากๆเลยนะครับ
จอมสังสารทั่วสารทิศ ขุนเขาหนักแน่น ขุนเขาหนักแน่น
เดี๋ยวผมขอกดข้ามเลยดีกว่าครับไม่งั้นมันก็จะยืนเคาะอยู่อย่างเงี้ยครับจนจบ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวสุมาอี้แมวเซาในวันนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับ อาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับค่าล่าสัตว์ของตัวลูกกระจอกนะครับ วันนี้ก็คงจะหายสงสัยกันแล้วนะครับ เพราะว่าการปรับค่ายก็มีผลเกี่ยวกับค่าล่าสัตว์ในตอนเริ่มต้นเหมือนกัน
ขับไล่ศัตรู
ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนวรีวิวตัวละครแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย